อ่าก็สวัสดีคนดูด้วยแล้วกันนะ วันนี้เราก็อยู่ใน Skibidi Tower Defense นะครับ อ่าตอนแรกผมจะไม่น่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะ แต่ว่าทำดีกว่าแล้วครับ ผมไปได้ไอเดียดีๆมาจากใน stream ผมนะ ที่ ที่มีคนคอมเมนต์ว่าให้เอาเซตนี้ไปลง ใน story Act หกนะครับ ที่ผมยังไม่ผ่านนะ แต่ว่าผมไปรอแล้วแหละก็โอเค แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าผมจะผ่านหรือเปล่า แต่ยังไงก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าผมเคยเล่นมาแล้วนะ ไปไปดูวิธีการเล่นของผมเลยแล้วกันนะ ผมอาจจะใช้เซตของเขานะครับ ตามนี้เลยนะ แต่ว่าวิธีการเล่นอาจจะไม่เหมือนกันนะ ผมไม่ได้ไปดูใครเลย นะ เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันนะ ไป โอ้โห เชี่ย โอ้ ทำไมวะ ทำไมวะ อ่า Cinema เดี๋ยวอัพ Cinema ไปก่อนนะ ช่วงเนี้ย แต่ว่าต้องเหลือเงินไว้ให้อัพ G-Man ด้วยนะ ไม่งั้นมันจะเคลียร์ไอตัว carrier ไม่ตายนะ อ่ะเมื่อกี้ผมอัพผิดนะ จริงๆมันต้องอัพเป็นขั้นสาม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ โอเค สามหมดแล้ว แบบนี้ก็โอเคแล้วเลย แล้วเราก็จะอัพตัวเงินนะ อ่า มันอยู่ที่ดวงนั่นแหละ ตอนนี้คือ ถ้า carrier มันเกิดถูกฝั่งนะครับ มันก็จะตุยเร็วนะ Cinema ไป ผมจะอัพแค่ตันอันหนึ่งนะ แล้วผมก็จะเก็บตังค์ไว้นะครับ จะเก็บตังค์ไว้อัพ G-Man อย่างเดียวแล้วนะ โอเค barrier มันเกิดถูกฝั่งนะ เกิดฝั่งนี้ก็ตายซะ โอเค ผมว่าน่าจะ easy แล้วแหละ รอบอสเลย ว้าว ตื่นเต้นเลยนะเนี่ย อ่า จังหวะนี้ต้องอัพ cinema ให้ตันแล้วนะครับ ไม่ตันไม่ได้แล้วนะ มาจังหวะ มา ถ้าทำแบบนี้ได้นะ ก็คือมันก็จะผ่านแล้วนะ เหลือแค่เอาไมโครโฟนไป นะ ผมเดาถูกนะ คือในคอมพิวเตอร์มันเกิดทางนี้นะ โอ้ย ดัชเชสก็น่าจะเกิดทางนี้แหละ อ่ะ เกิดจริงๆด้วย เดานะ ปั๊บ ปั๊บ ไมโครโฟน ปั๊บ ปั๊บ ไปละ ไปละ อีกนิด อีกนิดนึง โอ้ ไม่ได้ โอ้ ไม่นะ โอ้ ชิปหายแล้ว โอเค โอ้ เกือบนะ แต่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ แอค หก นะ มันสามารถโซโล่ได้จริงๆนะ โอ้ ไม่น่าเชื่อ มาเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันเลยแล้วกันนะ อ่าก็ตัดมาหน้าล็อบบี้เลยแล้วกันนะ คือคลิปเล่นมันก็มีประมาณนี้แหละครับ ผมตอนแรกนึกว่าผมจะไม่ผ่านแล้ว ก็มาเล่นอีกครั้งก็ผ่านเหมือนเดิมนะ ผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผมจะเล่นผ่าน แค่เล่นเซตตามนี้นะ ใช่เซตเล่นเซตตามนี้เลย อ่า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย